ทะเลอันดามันนับเป็นรอยต่อทางชีวภูมิศาสตร์ที่สำคัญของโลก แถบชายฝั่งและท้องทะเลสีครามบริเวณนี้อยู่ในตำแหน่งเชื่อมโยงชีวภูมิภาคด้านเหนือและด้านใต้ของโลกเข้าด้วยกัน ระหว่างพื้นที่ระบบนิเวศด้านฮิมาลายัน มาสู่ทวีปใหญ่ซุนดาในอดีต ก่อนจะมีน้ำทะเลท่วมกลายเป็นหมู่เกาะในปัจจุบัน จะว่าไปแล้วก็คล้ายกับกิ่วทวีปอเมริกากลางที่เป็นสะพานเชื่อมระบบนิเวศแห่งทวีปอเมริกาเหนือและอเมริกาใต้ พื้นที่แบบนี้ในระดับโลกก็มีอยู่เพียงสองแห่งเท่านั้น แนวปะการังและระบบนิเวศหมู่เกาะสุรินทร์และหมู่เกาะซิมิลันเป็นส่วนหนึ่งของพื้นที่เสนอเป็นมรดกทางธรรมชาติของโลกจากยูเนสโกร่วมกับกลุ่มเกาะใกล้ชายฝั่ง ชายฝั่งทะเลและป่าชายเลนในจังหวัดระนองหาดท้ายเหมืองและหาดไม้ขาวเพื่อรักษาเป็นบริเวณต่อเนื่อง หมู่เกาะทั้งสองอุทยานนี้วางตัวอยู่ในตำแหน่งที่มีการบรรจบรวมกันของสิ่งมีชีวิตในทะเลที่ได้รับอิทธิพลจากสองมหาสมุทรคือสิ่งมีชีวิตจากฝั่งทะเลจีนใต้และสิ่งมีชีวิตจากอ่าวเบงกอลและทะเลอันดามัน ที่นี่ได้รับอิทธิพลจากมวลน้ำของมหาสมุทรแปซิฟิกที่ผ่านเข้ามาทางช่องแคบมาลากาตามฤดูกาล ทำให้เกิดการผสมผสานกันอย่างสลับซับซ้อนของสิ่งมีชีวิต การผสมผสานกันตามธรรมชาติของสิ่งมีชีวิตในมหาสมุทรเขตร้อนสองมหาสมุทรเช่นนี้ไม่มีที่อื่นใดในโลก ผืนป่าชายเลนขนาดมหึมาแผ่กระจายต่อจากแม่น้ำกระบุรีพรมแดนระหว่างประเทศไทยและเมียนมา แผ่อาณาบริเวณป่ามาถึงปากคลองเหงาจังหวัดระนอง ถูกอนุรักษ์ไว้เป็นอุทยานแห่งชาติเพื่อประโยชน์ต้นทางในการคงแหล่งอนุบาลสัตว์น้ำที่สำคัญอย่างยิ่ง อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะระนองทำหน้าที่ดูแลรักษาความอุดมสมบูรณ์นี้ไว้พร้อมกับจัดสรรการใช้ประโยชน์อย่างยั่งยืนร่วมกับชุมชนท้องถิ่นอย่างลงตัว ถัดลงมาในพื้นที่ประชิดกัน หาดทรายสลับปากแม่น้ำชวากทะเลขนาดใหญ่ คงความเป็นหาดแห่งธาตุอาหาร และแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์เล็กๆ ในวงจรแห่งความอุดมสมบูรณ์นี้ หาดทรายยาวเหยียดต่อเนื่องกว่า หกสิบ กิโลเมตร ของอุทยานแห่งชาติแหลมสน ทอดยาวจากเหนือจรดใต้ ถัดออกไปในด้านตะวันตก หมู่เกาะใกล้ฝั่งเรียงรายเป็นตัวแทนความหลากหลายทางชีวภาพของระบบนิเวศ ที่เชื่อมโยงแผ่นดินและหมู่เกาะให้เป็นบ้านเดียวกัน หน้าแนวป่าชายหาดยาวเหยียดของอุทยานแห่งชาติเขาลำปีหาดท้ายเหมือง มีหาดทรายที่วางตัวเป็นแนวยาวต่อเนื่อง เป็นแนวเดียวกับหาดไม้ขาวของอุทยานแห่งชาติสิรินาถด้านเหนือของเกาะภูเก็ต เม็ดทรายสีขาวเหลืองสะสมเป็นสันฐานที่เกิดจากคลื่นใหญ่จากลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปะทะตรงๆที่หาดนี้ปีละหกเดือน ระบบธรรมชาติทำหน้าที่ให้เป็นแหล่งกำเนิดของชีวิตมานับพันปี หาดไม้ขาวและหาดท้ายเหมืองเป็นที่ทราบกันดีว่าที่นี่คือแหล่งวางไข่ของเต่ามะเฟือง สัตว์ทะเลหายากที่ใกล้สูญพันธุ์ของโลก บริเวณหาดท้ายเหมืองเป็นตัวอย่างของชายหาดและป่าสันทรายชายฝั่งของยุคสมัยโฮโลซีนแหล่งสุดท้ายที่ยังคงความเป็นธรรมชาติที่สมบูรณ์อยู่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นี่เป็นบริเวณที่มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนที่อื่นใด ลักษณะภูมิประเทศสันทรายบริเวณกว้างและหาดยาวต่อเนื่องที่มีสังคมพืชชายฝั่ง และป่าเนินทรายชายฝั่งที่ครอบคลุมพื้นที่ด้านติดทะเลสลับกับสังคมไม้พุ่มหาดทราย และสังคมไม้ยืนต้นหาดทรายที่มีพืชคลุมดินและพืชอิงอาศัยขึ้นบนพื้นป่าและตามโคนต้นไม้ ลักษณะธรณีสันฐานของบริเวณนิเวศภูมิภาคชายหาดและป่าสันทรายชายฝั่งบริเวณนี้ ส่วนใหญ่เป็นลักษณะของสันทรายและเนินทรายชายฝั่ง มีแนวปะการังริมฝั่งขนาดใหญ่ที่อยู่ห่างจากชายฝั่งประมาณครึ่งกิโลเมตร ทอดตัวยาวขนานกับชายฝั่ง ลงไปถึงเกาะภูเก็ตทางทิศใต้ มีบทบาทเปรียบเสมือนแนวปะการังแบบ barrier เป็นแนวกำบังแรงของคลื่นลมจากมหาสมุทรอินเดียและทำให้เกิดการสะสมตัวของสันทรายชายฝั่งที่เป็นลักษณะเฉพาะพิเศษของภูมิประเทศเขตนี้ ระบบนิเวศปะการังหมู่เกาะสุรินทร์และหมู่เกาะซิมิลันได้รับการกล่าวขวัญถึงความสมบูรณ์ในด้านความหลากหลายทางชีวภาพทางทะเลในระดับสากลมานับสิบปี พื้นที่แห่งความงดงามนี้มิได้มีเพียงคุณค่าเพื่อการท่องเที่ยว แต่หากเก็บรักษาชนิดพันธุ์ที่อิงอาศัยและทำหน้าที่เป็นส่วนสำคัญในวงจรของทรัพยากรการประมงของมหาสมุทรอินเดีย ตัวเมืองภูเก็ตและชุมชนเขาหลักนับเป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยวในระดับโลกของภูมิภาคนี้ นักท่องเที่ยวจากทุกมุมโลกหลั่งไหลเข้ามาเพื่อชมความงามของทะเลอันดามัน แต่ประเทศไทยก็ยังคงรักษาสภาพธรรมชาติไว้อย่างยั่งยืน ด้วยการบริหารจัดการรูปแบบของอุทยานแห่งชาติในมาตรฐานสากล ทั้งการวางแผนใช้ประโยชน์พื้นที่ตามโซนนิ่งทางวิชาการ เปิดให้บริการเพียงส่วนน้อยแต่เก็บรักษาพื้นที่ส่วนใหญ่ไว้ให้เป็นธรรมชาติ กระนั้นก็ยังมีมาตรการจำกัดจำนวนนักท่องเที่ยว และดูแลคุณภาพสิ่งแวดล้อม ตลอดจนพัฒนาการลาดตระเวนตรวจตราทรัพยากรอย่างสม่ำเสมอ ทะเลอันดามันตอนเหนือในปัจจุบันนับว่ามีคุณค่าอันโดดเด่นอันเป็นสากล ตรงกับคุณสมบัติที่จะได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกในด้านความงดงามตามธรรมชาติอย่างพิเศษ เป็นตัวอย่างที่โดดเด่นของระบบนิเวศวิทยาและชีววิทยาที่ยังดำเนินอยู่ และเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยสำหรับการอนุรักษ์ความหลากหลายทางชีวภาพที่มีคุณค่าโดดเด่นอันเป็นสากล ทะเลอันดามันตอนเหนือจะเป็นพื้นที่มรดกโลกทางธรรมชาติที่สำคัญ ซึ่งประเทศไทย สัญญาที่จะรักษาไว้ให้คงคุณค่าโดดเด่นในระดับสากลตลอดไป